ผมรู้สึกใจเต้นแปลกๆ รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ผมรู้สึกดีมากจึงกอดเขาบ้าง แล้วเราก็นอนกอดกันทั้งคืน ผมรู้สึกยังไงกับเพื่อนคนนี้กันแน่ครับ
คุณรักเขาแน่นอนค่ะ
เจ้าของกระทู้เป็น gay แน่นอน
คุณมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว เพียงแต่คุณไม่กล้ายอมรับมันเท่านั้นเอง ผมเสนอให้ยืดอกรับอย่างภูมิใจได้เลย เพราะมันไม่ใช่สิ่งผิดอะไร มันคือรสนิยมเท่านั้น
โอ้ถึงขนาดนอนกอดกันทั้งคืนน่ะผมว่าไม่รอดแน่ๆคุณชอบผู้ชายชัวร์ๆฟันธง
ลองถามใจตัวเองดูดี ๆ ครับ
คุณลองกอดกับเขาอีกสักครั้งสิครับ ถ้าคุณยังรู้สึกดีเหมือนเมื่อคืน แสดงว่าคุณรักเขาจริงๆ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
โหคลิปนี้สุดยอดเลยว่ะ
แม่งคนนี้เพิ่งอยู่ม.3 เองนะเว้ย
เฮ้ย มีอะไรเหรอเอก
แต่มีเรื่องจะวานให้ช่วยหน่อย
อะไรเหรอ
ไปหาเต้ยให้หน่อยได้ไหม
ฮะ
เฮ้ นายน่ะ นายมาหาใครเหรอ
เรามาหาเต้ยน่ะ
วันนี้เต้ยไม่อยู่ มีอะไรฝากบอกพวกเราแทนก็ได้
คือว่าเอกให้เรามาบอกเต้ยว่าให้เต้ยไปเจอเขาที่ดาดฟ้าตอนหลังเลิกเรียนตามลำพัง
ทำไมต้องนัดเจอกันตามลำพังด้วยล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอกให้ฉันมาบอกแค่นี้แหละ อ้าวเต้ยมาพอดีเลย เฮ้เต้ยเอกฝากให้เรามาบอกนายเรื่องนึง
นายเรียกฉันมาที่นี่ทำไม
เรามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
เรื่อง
เรื่องเมื่อคืนก่อน
นึกแล้วเชียวว่าต้องเรื่องนี้
เต้ย ตอนที่เรานอนกอดกันน่ะ เรารู้สึก มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ ดีมากๆ ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยชอบผู้ชายด้วยกันมาก่อน
ฉันก็รู้สึกเหมือนกันน่ะ
นายก็รู้สึกเหมือนกันเหรอ นายคิดว่าเราสองคนเป็น
แค่นี้มันตัดสินไม่ได้หรอกเอก
ถ้างั้น นายจะว่าอะไรไหม ถ้าเราจะลองกอดกันอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
ถ้าเรากอดกันแล้วรู้สึกดีเหมือนเมื่อคืนนั้น ก็แสดงว่าเราอาจจะเป็น
เออ ลองดูก็ได้
นายรู้สึกยังไงบ้างอะ
มันบอกไม่ถูกนายล่ะ
บอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะแต่รู้สึกใจมันเต้นแปลก
ฉันก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
ฮะ
ๆเต้ยนายรู้สึกแบบเมื่อคืนหรือเปล่า
ฉัน เอ๊ะ
ฮะ
เอกไว้ค่อยคุยกันวันหลังนะ
เดี๋ยวสิเต้ย
เฮ้ยเงียบไอ้เต้ยมาแล้วไอ้เต้ยมาวะ กูไปเจอนะเว้ยที่ดาดฟ้า
ทำไมเหรอวะ
เฮียแม่งกอดไปได้เนี่ยมึงดู
หืม เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ
ไอ้เต้ยเป็นตุ๊ดเว้ยเต้ยเป็นตุ๊ดเว้ย
ฟังก่อนนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะ
เข้าใจผิดบ้าละหลักฐานออกจะชัดเจน
สุดๆเลย
เพื่อนกูรักมึงว่ะอายมาเพิ่งบอกอะไรป่านนี้เขาอายนะตัวเองตัวเองเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไงเต้ยไปควงแฟนด้วยเหรอวะ
เมื่อคืนกินถั่วดำอร่อยไหมวะ
เฮ้ยพวกเราแอบมาโรงเรียนแล้วเว้ย
เมื่อไหร่นายจะแปลงเพศวะเต้ย
เอกเมื่อคืนมีอะไรกับเต้ยกี่ยกวะ
ว่าไงนายล้างตูสะอาดปะวะ
เอาล่ะทุกคนเปิดไปที่หน้า30
ครูครับผมขออนุญาตไปห้องน้ำครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ล้อหมดคาบก่อนไม่ได้ไง หยุดหยุดนะผมบอกให้หยุดไงเต้ย ไหนมีใครในนี้คิดว่าผมสอนน่าเบื่อบ้าง เอ๊ะ
เฮ้ยเล่นด้วยดิ
ไม่ได้
ทำไมวะ
เพราะเราอะไม่เล่นบอลกับไอ้พวกตุ๊ด
ว่าไงนะ
นี่เอก เขาไม่ให้เล่นบอลก็มาเล่นตุ๊กตากับพวกเราแทนสิจ๊ะ เอาจะรีบไปไหนล่ะรอก่อนสิจ๊ะเอก เฮ้ยเต้ยเต้ยเว้ย
เอกใช่เหรอวะเนี่ย
เอกพวกเราสอนแต่งหน้าให้มิจ๊ะ
ไม่ ทำไมนายต้องยุให้คนอื่นๆแกล้งเต้ยด้วยล่ะ
ง่ายๆเพราะว่าฉันเกลียดพวกตุ๊ด
แต่ว่าเต้ยเขาเป็นเพื่อนของเรานะ
ฉันไม่มีเพื่อนเป็นตุ๊ดเว้ย แค่คิดก็ขยะแขยงจะแย่ นายอย่าเรียกมันว่าเพื่อนได้ไหม เฮ้ยนายออกตัวปกป้องมันแบบเนี้ยอย่าบอกนะว่านายก็เป็นตุ๊ดเหมือนมัน
เปล่าสักหน่อย
งั้นก็เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วเว้ยรำคาญ
นายจะทำอะไรน่ะ
อ๋อน้องคนนี้เขาบอกว่าถ้าอยากให้เขาแก้ผ้าเนี่ยฉันต้องโชว์น้องชายเขาดูก่อนว่ะ
เว้ย
ทีนี้ขอให้ทุกคนแบ่งกลุ่มทำงานกลุ่มละ5 คนนะ
นี่ขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหม
ไม่ได้ กลุ่มเราไม่ต้อนรับพวกตุ๊ด
ขอเราเข้ากลุ่มด้วยได้หรือเปล่า
ไม่ได้กลุ่มเราก็ไม่ต้อนรับตุ๊ด
ไม่ต้องมองทางนี้พวกเราก็ไม่ต้อนรับนาย
เต้ยยืนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมคุณยังไม่มีกลุ่มอีก อย่าบอกนะว่าคุณไม่มีเพื่อนเลย
นี่มาจากกลุ่มพวกเราก็ได้นะจ๊ะเต้ย
นี่หล่อนเมื่อวานฉันแอบเห็นไอออสห้องหนึ่งอ่ะมันยืนเยี่ยวด้วยแหละ
จริงเหรอแล้วใหญ่ไหมอ่ะ
โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยอ่ะ
ตายแล้วไม่รู้จักชวนให้ไปดูด้วยกันเสียดายจัง
ฮะ
เต้ย เรามีเรื่องจะต้องคุยกับนาย
ว้าวมีแฟนมารับด้วยเว้ย
แหมสวีทกันจริงๆนะคู่นี้
แหมกะจะไปโรงแรมกันต่อใช่ไหม
อย่าลืมใส่ถุงยางด้วย
ไม่ต้องไปสนใจสิเต้ยยิ่งนายแสดงอาการมันก็ยิ่งล้อนาย
นี่สรุปว่าใครเป็นผัวใครเป็นเมียบอกหน่อยสิ <laughs>